หัวข้อนี้นะครับมาดูฟังก์ชันนะครับที่จะช่วยให้เราแยกข้อความออกจากกันนะครับมีชื่อว่าฟังก์ชัน left ฟังก์ชัน left นั้นการทำงานนั้นก็คือจะนับจากด้านหน้าเข้ามานะครับกี่ตัวอักษรก็สามารถกำหนดได้นะครับอย่างเช่นในที่นี้ถ้าผม กำหนดไป 3 ตัวอักษรก็จะได้คำว่าคุณออกมา แต่ถ้ารวมทั้งชื่อก็ต้องบวกเข้าไปอีก 6 ตัวนะครับก็คือ 9 ตัวนั่นเอง โดยที่ส่วนของสระนะครับส่วนของ space นั้นนับรวมกันทั้งหมดเลย วิธีการให้คลิกที่ตัวของฟังก์ชัน wizard นะครับเลือกพื้นที่ที่เราต้องการก่อน คลิกที่ฟังก์ชัน wizard แล้วก็เลือกประเภทนะครับให้เป็นข้อความ จากนั้นเลื่อนลงมาที่ส่วนของ left ครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไป ช่องแรกก็เป็นช่องของข้อความที่เราจะกำหนดนะครับ ก็คลิกเลือกข้อความก่อน คลิกที่จำนวนสูงสุดเพื่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเลข เมื่อกี้เราได้นับแล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่คุณจนถึงเอกชัยตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งหมด 9 ตัวอักษรก็พิมพ์ตัวเลขลงไปครับ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มตกลงได้เลย ก็จะเป็นการคัดหรือว่าตัดเอาเฉพาะ 9 ตัวอักษรเท่านั้นนะครับ มาดูที่ตรงนี้กันบ้างนะครับ ในกรณีที่เราอาจจะไม่ต้องการเอาคำว่าคุณ เอาเฉพาะชื่อกับนามสกุลเท่านั้นนะครับ จะมีวิธีการอย่างไร เมื่อสักครู่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่าจะเป็นการนับจากด้านหน้าเข้ามาใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ใช้ left ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ right นะครับ เลือกที่ข้อความแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลือกที่ right คลิกที่ถัดไป ทีนี้จะเป็นการนับจากด้านขวามือเข้ามาหรือว่าด้านหลังเข้ามานั่นเองนะครับ ก็คลิกเลือกข้อความ นะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ก็นับมาครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ 7 8 สเปซด้วยนะครับ เป็น 9 10 11 12 13 14 และ 15 นะครับ กลับมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตัวเลขก็เป็น 15 แล้วก็คลิกที่ปุ่มตกลงนะครับ หรือว่า enter ได้เลย นะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเลือกเอามาใช้งานได้แล้วนะครับ ทั้ง2ส่วนครับ ฟังก์ชัน left แล้วก็ฟังก์ชัน right นะครับ